แต่ว่าเมื่อไหร่ไอ้โอ๊ตว่ามันไปคุดที่จนของกล้าเลย แต่มันก็มากองคนเดียว กดมัน
เย้
ยังไงกุ้งมาไม่กันยังอยู่
เย่อะไรกันวะ
เย่ดิมึง เย่ดิ แกถูกฆ่า ไอ้ยแกถูกโหวต ที่ทำไม เอ่ม
กูจะไล่หอกฆ่าพวกมึงอ่ะ
ขอบขอบของ สีตัวสีเขียวนี่เป็นสีน้ำเงินล่ะ เขาเป็นอะไรเหรอ มาดูเลย
เรามาเจอช้างก๊อตด้วยทำไรอยู่ช้างก๊อตวิ่งหนีไปไหน
ฉันตามอยู่ โคตรตลกเลย อาชีชีชี
สีชม
เนี่ยมาดู
พูด้วยอุ้ย อุ้ย
มีเควส
สีชมพูทำไรอ่ะ
ทำก่อน ฉันเกือบทำไม่เป็นแล้วน่ะ quest น้ำมัน
ดูมันสี
ไม่ได้ทำนาน
ครับ สีชมพูไปดีกว่า สีชมพูไปไหน เฮ้ยเจอช้างก๊อตอีกแล้ว
เขียวหายแล้วอ่ะไม่ได้ตามแป๊บเดียวหายไปไหนแล้วไม่รู้
กูหอบไปหาให้แป๊บนึง อ่ากูไปหาก่อนเอ้ามันหายไปไหนแล้วล่ะ ฉันมาก่อนเฮียอะไรได้บ้างวะกูลืมไปหมดละ อ้าวไม่ได้เล่นมานาน
เออ ขอพูดคำหยาบ เย้ <sighs>
มันอยู่กับหน้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์กดกระดิ่งเพื่อเกมให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย